มุมข้างบน กี่โมงเนี่ยระฆัง เฮ้ยทำไมมันมืด อ๋อ มาช่วงมืดพอดีเลย แดดหาย ฮัลโหล มาใหม่ใส่ถุงมือก่อน เหนือบ้านมาอีกหนึ่งฟาร์มนะคะ บ้านฟาร์มแล้วก็ ฟาร์มอีกเจ้าหนึ่ง ดูวิวสิ สวยอ่ะ ไหนคะ เดี๋ยวอ่านด้วยดูหน้าเราไว้ด้วยนะ สวยงามขาวไปหมดเลย -1 องศาค่ะ วันนี้อยากถ่ายมุมหลังคาบ้าน บอกว่าจะไปแหย่ ขี้กระป๋อมนะ สวยงามมากเลย มองเห็นในนั่นด้วยเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ไม่ดู มาเดินเล่นเฟพร้อมหน้านาเวกมามีนะคะ
Oui, oui.
มามีเห็นไหม เอ้ย belle panier blanchi parce qu'il y a la neige c'est blanchi panier bleu noir
Ah oui,
สวยมาก
ah oui,
เลย
ça oui.
นี่ก็จะเฟ envoyer vidéo à ma maman en Thaïlande
Mhm.
parce que elle veut bien voir la neige.
Oui, oui.
Oh my god. ตกหนักมากเลยอ่ะ ขาวไปหมด หิมะตัวนี้สวย หิมะตัวนี้สวย ตกหนักมาก